ทีเดียว ก็ดี
ยกพื้นขึ้น ยก กดข้างล่างลง กดปลายพื้นข้างล่างลง
แล้วก็พรวดลงมาเลยดิ โอ้ยกูบอกแล้ว
เออ ถ้างั้นปรับพื้นไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักแหละ ถ้างั้นเวลาดีเวลาออกแรงก็ต้องออกแรงใช้เรื่องแรงด้วย ถ้าเราไม่ปรับพื้นเราออกแรงที่แขนเหวี่ยงแขนแล้วให้มันเดิน
แล้วมิวก็กดตรงนั้น
เออ ทีนี้กดฝั่งโน้นเยอะมันจะออกฝั่ง เมื่อกี้ออกแรงฝั่งไหนเยอะมันจะไปตรงข้าม ถ้าเรากดฝั่งนี้มันจะพุ่งมาทางนี้ ถ้าเรากดฝั่งโน้นมันจะพุ่งมาทางนี้
ถ้างั้นกดตรงนี้ไป
เห็นปะ มันต้องออกแรงให้เสมอกันนี่เวลาออกแรงอะ
ไหว
ทำอะไรนะก๊อฟมึงทำปืนนั่นเหรอ
เวลาเดี๋ยวเวลาออกแรงมันมีสองอย่างนะเราจะดันตัวนี้มาข้างหน้าหรือดันไปข้างหลังดันให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง เออถ้ามาไออาร์มเฉียงไปข้างหน้าตัวนี้ก็เฉียงไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่ปกติอะเวลาเดินหน้ามันต้องแขนต้องไปข้างหลัง ถ้าสังเกตไอเวลาเราเดิน